โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะ
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวขอแจ้งก่อนวันนี้เชอรี่พาทัวร์เองเนาะเดี๋ยววันนี้จะเห็นหน้านิดนึง วันนี้เราอยู่กับบ้าน Finfin Pool villa ค่ะ มันจะมีทั้งหมดสาม
เขากดแชร์ก่อน
ห้องนอนแล้วก็ สี่ ห้องนอนนะ อืม
รอคน
เดี๋ยวหลังแรกเนี่ยเชอรี่จะพาดูไปดูหลังสามห้องนอนก่อน ต้องแจ้งรายละเอียดนี้ก่อนนะคะว่าหลังเนี้ยมันจะมีทั้งหมด ห้า หลัง ซึ่งบ้านอ่ะมันจะเป็นสไตล์รีสอร์ทลูกค้าต้องจอดรถด้านนอกนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาเนาะมันจะแตกต่างจากหลังอื่นนิดนึง แต่จุดเด่นของบ้านคือหนึ่งบ้านสวยทุกมุมถ่ายมุมไหนก็สวยหมดนะคะ เสียงฟังไม่ค่อยชัดนิดนึงพอดีเป็นหวัด
ตอนนี้มีคนเข้ามาห้าคนละ
ขอโทษด้วยค่ะ คือพอดีเป็นหวัดก็เลยเสียงคึมๆนิดนึง แล้วก็ในเรื่องของราคาหลังเนี้ยราคาไม่แพงมากนะคะ พอดีวันนี้เชอรี่มาพามาไลฟ์ก่อนที่ลูกค้าจะเข้าพักเนาะอ่าบ้านค่อนข้างพร้อมแหละ เดี๋ยวรอลูกค้าที่เข้ามาหลายๆท่านนิดนึงสักสิบท่านก่อนแล้วเดี๋ยวเชอรี่พาเข้าไปดูเลย
สวัสดีนะครับ
บรรยากาศดีมาก
สวัสดีคนเข้ามาดูนะครับ
โทษนะ
พูลวิลล่าหัวหินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูบ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวน้องเชอรี่เขาจะพาเข้าไป
ประมาณกี่คนแล้วเอ่ยคนดูประมาณกี่คนแล้วคะ
หกคนครับ
หลังเนี้ยค่ะถ่ายมุมไหนก็สวยคือจุดเด่นเอ่อจุดแตกต่างกันแต่ละหลังเนี่ยจะเป็นในเรื่องของห้องนอนเนาะเอ่อที่เป็นสามห้องนอนแล้วก็สี่ห้องนอนแล้วก็เป็นในเรื่องของพื้นที่นิดหน่อยแล้วก็ตัวสไลเดอร์ที่จะแตกต่างกันแค่นั้นเองค่ะส่วนอื่นๆเนี่ยก็คือจะคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ หลังนี้แจ้งก่อนว่าบ้านพักส่วนใหญ่อะค่ะที่ที่เราดูแลเนี่ยจะไม่ได้มีอาหารเช้าถ้ามีก็คืออาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะก็คือลูกค้าสามารถ request ได้อีกครั้งหนึ่งแต่โดยคร่าวๆส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้มีให้แล้วก็อย่างอื่นๆก็คืออย่างเช่นสมมติว่า เอ่อข้อจำกัดมันพวกอย่างเช่นเวลาที่เราเข้ามาใช้งานแล้วอะค่ะพวกอุปกรณ์ภาชนะที่เราใช้เนาะทำอาหารอะไรเนี่ยยังไงอาจจะต้องล้างคืนให้ทางบ้านด้วยเพราะว่าตัวเนี้ยค่ะคือถ้าเราไม่ได้ล้างคืนมันจะเกิดค่าใช้จ่ายเพราะว่าแต่ละที่แต่ละหลังแบบหัวหินเอ่อพัทยาชะอำอย่างเงี้ยแต่เขาเรียกอะไรกฎแต่ละบ้านมันจะไม่เหมือนกันอยากให้ลูกค้าทำความเข้าใจกันก่อนเนาะเพราะบางทีเคยมีลูกค้าสอบถามว่าอ้าวเออพี่คะทำไมถึงหลังแบบไม่เคยที่อื่นมาทำไมมีเงี้ยคือเราก็จะแบบ คือแต่ละหลังอะกฎมันไม่เหมือนกันก็พยายามจะชี้แจงให้ลูกค้าเข้าใจก่อนที่แบบจะจองมาอยากถ้ามีคำถาม ถามมาได้หมดเลยก่อนตัดสินใจจองยินดีตอบหมดเลยนะคะแบบถ้าไม่จองก็ไม่เป็นไรก็คือยินดีที่จะช่วยตอบให้เคลียร์ที่สุดแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าก็มาจองกับเราก็ได้
โอเคไปเราเข้าข้างใน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยหลังสามห้องนอนค่ะ นี่เลยประตูรั้วแบบนี้เข้ามาก็คือจะเจอสระว่ายน้ำ ที่มีพร้อมสไลเดอร์ แจ้งก่อนว่าตรงนี้ก็คือเป็นสระเกลือนะคะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะลูกค้าที่แพ้คลอรีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหายกังวลแน่นอนแล้วก็จะมีเป็นมุมทานอาหารให้ด้วยก็คือเป็นโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็มีถังขยะมีอะไรอย่างเงี้ยให้เก้าอี้ลูกค้าเลือกวางได้เลยเนาะนะคะ อืม
คนดูแปดคนครับ
อันนี้เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ก็คือลูกค้าเล่นได้สองแบบมีน้องๆ ตรงนี้มันจะไม่ได้มีสระเด็กให้ ถ้ายังไงอะค่ะ อาจจะต้องมีห่วงยางแฟนซีให้น้องๆนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการห่วงยางแฟนซีหรือ prop เพิ่มเติมในการถ่ายรูปอะแจ้งได้เลย หรือว่าจะมีในเรื่องของการเช่าให้นะคะ ยังไงลองดูได้เลย เดี๋ยวเชอรี่เทียบให้ดูระหว่าง อะไรเนี่ยกับตัวเชอรี่ ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่นะเห็นมองด้วยตาแบบเล็ก
ใหญ่ครับใหญ่
แต่ว่าคือพอมาเทียบกับตัวเอ้ยก็สนุกอยู่ อ่า โอเค เดี๋ยวพาไปดูในตัวบ้านเลย ห้องแรกห้องนี้ดีกว่า ห้องนอนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตากล้องช่วยแพนให้ดูห้องนอนหน่อยว่าทุกห้องเนี่ยคือจะเป็นวิวสระหมดเลยลองแพนให้ดูหมดเลยก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
คือทุกห้องเนี่ยจะเป็นเอ่อ วิวสระว่ายน้ำหมดเลย เห็นสระว่ายน้ำได้หมด
ด้านนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นห้องห้องที่หนึ่งนะครับ
ห้องนอนไหมอ่ะ
นะฮะแล้วก็จะด้านกลาง ทางด้านนี้ ด้านนี้คือห้องที่สองนะครับ แล้วก็ด้านนี้คือห้องที่สามนะครับ
งั้นเดี๋ยวเชอรี่พาเข้าไปดูต่อห้องนอนแรก มี sunbed มีหลังเนี้ยค่ะ จะประกอบเอ่ออาหารที่เป็นอาหารหนักไม่ได้ผัดแกงทอดเนาะจะไม่ได้เพราะเราจะไม่ได้มีอุปกรณ์ครัวห้องครัวให้อาจจะเป็นอาหารเบาๆลูกค้าอาจจะสั่งข้างนอกมาทานหรือว่าอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะคะงั้นเดี๋ยวพามาดูห้องนอนแรกกันเลย อันนี้นอนสบายมากค่ะ เป็นเตียงใหญ่ทั้งหมดสองเตียง เห็นไหมเดี๋ยวเชอรี่ลองนั่งให้ดู
เชอรี่พูดดังนิดหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าที่เพิ่งเข้ามานะคะ เมื่อเทียบกับตัวเชอรี่กับเตียงก็ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่เกินนะ คือเตียงประมาณ king size ค่ะ ตรงนี้นอนได้สองคน พอเชอรี่นั่งแล้วเป็นไง รู้สึกเตียงเล็กไปเลยไหม หรือว่ายังใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
<laughs> ยังใหญ่อยู่ใช่ไหม อ่ะ อันนี้คือถ้านอนอ่ะนอนได้สองคน เสียงอูอี้อูอี้หน่อยพอดีไม่ค่อยสบายนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นเตียงแรก อันนี้เป็นเตียงที่สอง อันนี้คือจะเป็นห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย พอนั่งแล้วเห็นภาพหน่อยไหมนอนแบบ เอ้ย จะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้มัน king size หกฟุตปะ
อันนี้อยู่ที่ประมาณห้าฟุตค่ะ ห้าฟุตนะ ถ้า king size อันนี้มันจะใหญ่กว่านี้หน่อย แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะเป็น shower นะคะ เป็นฝักบัวเนาะ เป็นฝักบัวค่ะ เป็นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องตกลงกันเวลานอนเนาะ แบบห้ามกินดีท็อกมา เพราะว่าเดี๋ยวจะแย่งกันเข้าห้องน้ำ อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นฝักบัว น้ำแรงนะคะ แต่ไม่กล้าเปิดเพราะว่ากลัวราดตัวเอง อ่ะ โอเค
นี่ฝักบัวเขาเป็นแบบนี้เลยนะ
ใช่ ก็คือมีข้างบน ก็คือลูกค้าเลือกระบบได้ก็เหมือนแบบห้องน้ำตามโรงแรมค่ะ ที่จะเลือกข้างบนก็ได้ หรือว่าจะเป็นสายอย่างนี้ก็ได้ อืม เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนที่สอง ไปดูกัน ทุกห้องจะมีทีวี มีอะไรอย่างนี้หมดนะคะ อ่ะ หันไปดูทีวีให้ลูกค้านิดนึงค่ะ ให้ลูกค้าดูทีวีด้วย อ่ะแล้วก็
ก็จะมีตู้เย็นนะครับ แล้วก็เป็นถ้วยกาแฟเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ อยู่ในตรงนี้นะ
เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่สองแล้วเดี๋ยวเชอรี่พาดูตัวอุปกรณ์ครัวสำหรับพ่อครัวหัวเห็ดแม่ครัวหัวเห็ดนะคะ หลังนี้มีคาราโอเกะให้ด้วยแต่คาราโอเกะจะอยู่ห้องนอนห้องที่สองตรงนี้นะคะ ก็อาจจะมาเขาเรียกเป็นจุดรวมพลกันเนาะ หลังนี้หลังสามห้องนอนนะคะราคาจะสำหรับแปดท่านถ้าลูกค้ามาเพิ่มมาได้มันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในเรื่องของเป็นเสริมนะคะเดี๋ยวพามาดูกันเลยอันนี้ที่เชอรี่บอกว่าจะเป็นคาราโอเกะ ตัวนี้ก็ลูกค้าก็บลูทูธอะไรเงี้ยได้หรือว่าจะเอาเพลงใส่แฟลชไดรฟ์หรืออะไรเงี้ยมาเปิดก็ได้นะคะ ไมโครโฟน อันนี้เป็นแบบมีสายนะ เดี๋ยวไปเกี่ยวกล้องตัวเองแป๊บนึงนะคะยกดีๆก่อน นี่ไมโครโฟนจะเป็นแบบมีสายก็ป้องกันที่เป็นแบบลองร้องเพลงกำลังเมามันแล้วก็แบตหมดอืม วางเป็นนี้ก่อน หลังนี้จะแค่สองห้องนอนขอโทษค่ะจะเป็นแค่นอนได้สองคน นั่งให้ดูเหมือนเดิมว่าเตียงแบบ แบบอยู่แต่ก็จะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะทุกทุกอันจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยเนาะเพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้า นะคะแล้วก็ตัวผ้าเช็ดตัวอันนี้ก็จะมีให้ด้วยก็คือตามจำนวนคนเข้าพักคือปกติค่ะตัวนี้จะเซตไว้ที่แปดที่ตามที่เชอรี่บอกก่อนแต่ถ้าลูกค้ามาเพิ่มยังไงแจ้งเราอีกทีหนึ่งเราจะได้เตรียมไว้ให้ลูกค้าเนาะคือไม่อยากให้แจ้งกระทันหันเพราะว่า บางทีแจ้งกระทันหันอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันปุบปับนู่นนี่นั่นลูกค้าอาจจะต้องรออะไรเงี้ยเราไม่อยากให้ลูกค้ารอไง ห้องน้ำก็จะเป็นคล้ายๆแบบเดิม เป็น shower ระบบเป็น shower เป็นแบบว่าฝักบัวเหมือนเดิมนะคะ เป็นเหมือนเดิม โอเคเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้ายกันแล้วเดี๋ยวเชอรี่พาไปดูในเรื่องของอุปกรณ์เพิ่มเติมในเรื่องของเอ่อเอ่อที่จะทำอาหารซิงค์ล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเราไปดูห้องนอนที่สามห้องนอนสุดท้ายกัน อืม ไปห้องนอนสุดท้าย
แป๊บหนึ่งนะ
ตรงเนี้ยค่ะจะมีเบาะนั่งมีอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไว้เป็นมุมแบบมุมนั่งได้เลยนะคะ
ถังน้ำแข็งไซส์นี้นะครับ
เนี่ยค่ะ พอดีพี่แม่บ้านของทำความสะอาดก็เลยเก็บขึ้นไปข้างบนก็จะมีพัดลมข้างนอกไม่ร้อนนะคะ จะมีพัดลมมีมุมอะไรอย่างเงี้ยมีไมโครเวฟมีหม้อหุงข้าวมีปลั๊กสามตา เออ จุดสำคัญถ้ายังไงอะค่ะ ลูกค้าเตรียมปลั๊กสามตามาเพิ่มเติมก็ได้เนาะเพราะบางทีจุดของบ้านอะปลั๊กไม่เพียงพอ แต่ที่เชอรี่ดูรอบๆเนี่ยค่อนข้างเยอะแหละ แต่เผื่อแบบมากันหลายท่านแล้วแบบบางคนมีอุปกรณ์เยอะอ่า Apple Watch iPad iPhone กล้อง
อันนี้คือปลั๊กสามตาที่มีให้นะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระติกน้ำใส่กระติกใส่น้ำแข็งประมาณสี่สิบลิตร อันนี้นะคะ ไป เราพาไปดูห้องนอนสุดท้าย กันดีกว่า อันนี้เป็นห้องนอนสุดท้ายนะคะ พื้นที่จะเยอะหน่อยเนาะ อันนี้ก็คือจะสองเตียง จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะม่านเป็นมุ้งตรงเนี้ย ดูเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงแล้วก็มีที่นอนเสริมให้นะคะเรียงให้ดู ประมาณไหน เตียงก็คือพอประมาณนะ ไม่ได้นุ่มมากแล้วก็ไม่ได้ยวบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้นุ่มไม่ได้นิ่มยวบไปเลย อืม ไม่ได้แข็งก็นอนถือว่านอนสบายอยู่ เป็นแอร์ทั้งหลังนะคะ อันนี้เนาะ ยกเว้นตรงห้องนั่งเล่นเมื่อกี้เนี่ยที่เชอรี่ไปดูมันจะเป็น outdoor ตรงริมสระ ไป เดี๋ยวดูห้องน้ำทุกห้องจะมีเป็นทีวีหมดทุกอันนะคะ อันนี้มันจะไฟข้างนอก มืดไปหน่อยไหม
มีไฟในห้องน้ำ
มันไม่ได้เปิดไฟ นี่เปิดให้หน่อย
นี่ปะ
อืม
อ่า
เป็น shower เหมือนเดิม คล้ายๆลักษณะเดียวกันเหมือนเดิม นะคะ เป็น shower ไป แล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ทำอาหารกัน ปิดไฟให้ด้วย ประหยัดไฟนะ อืม วันนี้ค่ะ ลูกค้าเข้าเต็มมากห้าหลังคือเต็มหมดเลย
วันนี้วันเด็ก
ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจทักมาจองได้เลยนะ เพราะว่าถ้าน้องๆปิดเทอมแล้วช่วงสักอะไรอ่ะ
เมษา
มีกุมภามีนาเมษาอย่างเงี้ยจะเต็มไวมาก ถ้ายังไงอยากให้จองล่วงหน้าก่อน บางท่านนะคะจองปุบปับอย่างเงี้ย คือบางทีมันอาจจะไม่ได้มีหลังที่เราต้องการหรือหลังสวยๆเนาะ
ช่วงเมษาเนี่ยใครจะเที่ยวเหมาะเลยนะฮะ ก็มีแผนให้ตัดสินใจประมาณกุมภามีนาตัดสินใจแล้วก็เมษาจะได้มีที่พักนะครับ ถ้ามาจองเอาใกล้ๆเมษานี่ น่าจะไม่ทันนะ
มุมนี้จะเป็นมุมประกอบอาหารเป็นมุมครัวน้อยๆเนี่ยค่ะ ที่เชอรี่บอกจะมีซิงค์ล้างจานเป็นมุมแบบหั่นผักมุมอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมกล้องแพนเห็นไหม อันนี้ แล้วก็จะมีเตาปิกนิกให้ ไว้อุ่นอาหารหรือว่าอะไรเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆไม่ได้แบบเป็นทำผัดแกงทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ก็จะอยู่ในกล่อง มีครกมีกระทะ เห็นไหมตัวบังถังแก๊สหรือเปล่าไม่รู้ นี่ค่ะ ตัวไอ้นี่นะ แก๊สปิกนิก แล้วก็ข้างในนี้จะมีเป็นหม้อ จานชามช้อน แป๊บนึงนะพอดีมันติด ปึ๊บ หม้อซึ้งอะไรพวกนี้ค่ะพวกซึ้งจานชามช้อน จะมีให้ ถ้ายังไงลูกค้าซื้อเป็นจานกระดาษหรือว่าเป็นโฟมมาเพิ่มเติมก็ได้เนาะจะได้ไม่ต้องล้างเยอะ เขียง เขียงเขียง อืม มีดครกอะไรมีครบหมดแก้วน้ำ
ก็คือเป็นมุมนั่งเล่นเป็น terrace ตรงนี้เป็นระเบียงนะระเบียงหน้าห้องนอนเนี่ยมันก็จะมีสระว่ายน้ำออกมาก็คือเป็นสระว่ายน้ำเลย ในสระว่ายน้ำก็จะมีสไลเดอร์อันนี้ให้
เสร็จแล้ว หลังนี้ที่เชอรี่พาทัวร์เป็นหลังแรกเป็นหลังสามห้องนอนนะคะสามห้องนอนสามห้องน้ำเดี๋ยวเราไปดูหลังสี่ห้องนอนกันหลังสี่ห้องนอนก็จะมีการตกแต่งแตกต่างกันนิดนึง
ต้องปิดรั้วให้เขาไหมเนี่ย
ปิดเลยปิดเลย ไม่ค่ะเราไปดูหลังสี่ห้องนอน
อันนี้เป็นทางเดินนะครับ ทางเดินไปบ้านอีกหลังหนึ่ง ในนี้มันจะเป็นแบบเหมือนโครงการเป็นรีสอร์ท ก็จะต้องเดินไปแล้วก็จะเป็นแต่ละหลังเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้หลังที่เท่าไหร่ฮะ
พร้อมไหมหลังที่สองนะคือเป็นสี่ห้องนอน
อันนี้หลังที่สองนะฮะ
ดูกันค่ะ ถ้าตัวนี้ค่ะสระว่ายน้ำเป็นระบบเดินเหมือนกันแต่สระใหญ่หน่อยแล้วก็สไลเดอร์จะใหญ่กว่านิดนึงบ้านจะแบ่งแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งละสองห้องนอน ฝั่งนู้นหนึ่งห้องนอนแล้วก็ฝั่งนี้หนึ่งห้องนอนพื้นที่มันจะเยอะกว่าหน่อยละค่ะก็จะต่างกันนิดนึง
เอาทางไหนก่อน
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นก่อนว่า เราพาไปดูห้องนอนห้องนอนแรกกันก่อนเนาะอันนี้จะมีโต๊ะนั่งเล่นเลยให้ฟังเลย อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งสองเตียงใหญ่เหมือนกัน ทุกห้องเป็นแอร์นะ อันนี้ค่ะจะเป็นประมาณห้าฟุต ห้าฟุตเหมือนเดิม ห้องน้ำก็ยังเป็น shower เหมือนเดิมเนาะ แอบพาเด็กๆไปเที่ยวใช่ไหมไม่ค่อยมีคนดูเลย <laughs> ถ้ายังไงมาดูย้อนหลังกันนะคะมาดูย้อนหลังกันนะแนะนำเลยหลังนี้เนาะอืม ไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองกันอันนี้ยังเป็น shower นะ ไปเลย
นี่วันเด็กคนดู Live สดไม่เยอะ
ไม่เป็นไรยังไงตามมาดูย้อนหลังกันนะแอบงอนนิดนึง <laughs> แต่ไม่เป็นไรเข้าใจคือพาน้องๆไปเที่ยวกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูย้อนหลังอืม ยังไงอะค่ะลูกค้าที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วทักมาได้เลยเดี๋ยวเชอรี่มีส่วนลดมีอะไรอย่างเงี้ยให้พิเศษเนาะ ลูกค้าใหม่ไม่ต้องเสียใจนะยังไง <laughs> เดี๋ยวเรามีสิทธิพิเศษให้เพิ่มเติมเหมือนกัน
ปีนี้ทั้งปีในพูลวิลล่าหัวหินเนี่ยมีอะไรที่จะให้ลูกค้าตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำโปรโมชั่นลดราคา การ cashback อะไรต่างๆ ซึ่งทำให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เที่ยวโดยการจ่ายถูกลง รอดูโปรโมชั่นดีๆติดตามได้ที่เพจพูลวิลล่าหัวหินนะครับ
อันนี้ค่ะจะเป็นห้องนอนที่สองก็จะเป็นเตียงใหญ่เหมือนกัน
ห้องนี้ดูสว่างมากเลยนะ
เพราะว่ามันไอ้นี่ไงมัน
มันติดมันติด
มันม่าน
มันเอ่อตรงเนี้ย
มันม่านแล้วมันรับแสง
ด้านเนี้ยมันจะเป็นกระจกแบบรับแสงเลย
อยู่ดี ใช่
แล้วมันก็ติดสระว่ายน้ำเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
ห้องนี้ดูสว่างน่านอนมาก
เนาะแต่เวลานอนก็อาจจะต้องปิดม่านเดี๋ยวตอนเช้าแล้วแสงเข้าตา ห้องน้ำจะเหมือนเดิมแต่พื้นที่ใหญ่หน่อยแค่นั้นเอง อันนี้ shower ทุกห้อง นะคะเป็น shower หมดเลย
ในห้องก็จะออกแบบคล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะมีทีวีตู้เย็น แล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบนี้
การตกแต่งอะไรเงี้ยค่ะจะคล้ายๆกันหมดเลย แต่ว่าแตกต่างที่ขนาดนิดนึงเหมือนที่เชอรี่บอกแต่ตอนแรกเนาะ เดี๋ยวเราพามาดูสองห้องนอนสุดท้ายกัน
สระว่ายน้ำ
ดูสระดิเมื่อเทียบกับตัวรี่เป็นไง
สระว่ายน้ำกลางบ้านด้วยนะ
เป็นไง สระยังดูเล็กไปไหม แต่มองด้วยสายตาคือสระใหญ่มากดูดูดูราวกลางมือกลางแขน เป็นระบบเกลือนะคะสระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือหมดเลยเนาะ พื้นที่มันจะเป็น slope ไล่ระดับความลึกนะคะ ไปเราไปดูสองห้องนอนสุดท้ายกันดีกว่า อันนี้จะคล้ายๆกับห้องเมื่อกี้นี้ที่ว่ามันแบบมีม่านแล้วก็ห้องริม เอาไปสองเตียงเหมือนกัน อืม เสียงอุ้ยอุ้ยนิดนึงนะคะพอดีไม่ค่อยสบายเนาะ เป็น shower เหมือนเดิม ไปเราไปดูห้องนอนสุดท้าย
สำหรับวันนี้ที่มีลูกค้าเข้านะครับ ถ้ายังเดินทางไม่ถึงเนี่ยดู Live สดของเราไปก่อนนะครับ วันนี้เรามีลูกค้าเข้าหมดเลยทั้งทั้งหมดของโครงการนี้นะครับ
แล้วนอกจากนี้ยังมีหลังอื่นที่กำลังเตรียมเช็คอินตามเวลาอยู่เนาะถ้ายังไงติดต่อไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวหลังจาก Live สดเดี๋ยวจะรีบโทรกลับนะคะ พอดีไม่รู้ว่ามันตัดหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเรามาดูห้องนอนสุดท้ายกันค่ะ
ตอนนี้แม่บ้านเตรียมความพร้อมให้หมดแล้วนะครับ บ้านถูกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ของใช้อะไรถูกเตรียมพร้อมสำหรับลูกค้าทุกท่าน